คนที่รวยๆเนี่ยเขาลงทุนกันยังไงครับเพราะว่านี่เป็นความอยากรู้ส่วนตัวเลย
อืม
อืม
ก็ส่วนใหญ่เลยอะค่ะ เขาก็จะลงทุน diversify มองมองจากธุรกิจตัวเองก่อน ถ้าธุรกิจเสี่ยงอยู่แล้ว เขาก็จะเน้นไปทาง conservative ซะส่วนใหญ่
ครับ
คือคนรวยๆคิดว่าเขาเน้นเรื่องของการ protect capital เหมือนปกป้องความมั่งคั่ง
อา
ไม่เน้นในเรื่องของแบบรวยเร็ว หรือว่าการได้ผลตอบแทนเยอะๆ สูงๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่สำคัญเลย คนรวยมองเกมยาวมากๆว่าเงินตรงเนี้ยจะถูกส่งไปให้ลูกหลานต่อไป แล้วก็จะไม่ไม่มาทำอะไรเสี่ยงๆกับตรงนี้ เพราะว่ามันคือการลงทุนที่ต้องการให้มันค่อยๆ งอกเงยจริงๆ
อืม
คนที่เน้นเสี่ยงเนี่ยเขาอาจจะไปเล่นเป็นเปิดพอร์ตหุ้นเองแล้วเล่นเอง มันก็จะมีส่วนหนึ่งบางบางส่วนเล็กๆสำหรับคนที่บางคนอยากจะเสี่ยงได้บ้าง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วกีว่ากีเชื่อว่านักธุรกิจที่ wealth เยอะๆอะไม่มีใครที่จะมา take ความเสี่ยงที่มันไม่สมเหตุสมผล จริง ๆ ความเสี่ยงมีได้ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าตอบโจทย์หรือเปล่า คือมันมันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพอร์ต การ diversify ทุกอย่างให้มันเหมาะสมอยู่ใน proportion ที่โอเค